เราเล็กจะพาทุกท่านนะคะนั่งเรือยอชต์ชมแม่น้ำฮันค่ะ เป็นโอกาสดีมากเลยปกติมาแล้วอยากนั่งคนมันเยอะและอย่างแล้วก็มาก็ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะ วันนี้เรามาสัมผัสใกล้ๆแม่น้ำฮันเลยค่ะ นะคะที่เราเห็นตึกเนี่ยลูกทัวร์หลายท่านอยากจะมาเที่ยวที่นี่มากนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าโปรแกรมเนี่ยจะไม่ค่อยมี นะคะตรงนี้ ถ้า เรียกได้สามชื่อนะคะที่นี่ นะคะมองไปไกลๆเราจะเห็นสะพานพันโพอยู่นะคะที่เป็นสะพานใจกลางนะคะใจกลางกรุงโซลเป็นสะพานข้ามแม่น้ำฮันที่เขาเรียกว่าพันโพก็คือมันอยู่กึ่งกลางของกรุงโซลเลยนะคะแล้วก็เป็นสะพานสองชั้นนะคะเป็นแห่งเดียวแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดน้ำพุนะคะแล้วก็ยิงเลเซอร์กลายเป็นสายรุ้งนะคะที่มีชื่อเสียง นะคะและอีกชื่อฮันกังคงวอนนะคะก็คือสวนข้างแม่น้ำฮันนั่นเองค่ะ มาที่นี่วิวทิวทัศน์สวยมากนะคะมองไปไกลๆเราจะเห็นตึกสีทองอยู่อันนั้นหกสิบสาม building นะคะสมัยอดีตเนี่ยเป็นตึกที่สูงที่สุดในกรุงโซลปัจจุบันนี้กลายเป็นอดีตแล้ว นะคะแล้วก็ตึกข้างหน้าเนี่ยเป็นกระจก นะคะตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟแบบแสงสวยมากนะคะแล้วก็ข้างบนนี้ยังจัด meeting ด้วย นานๆก็จะมีโปรแกรมมาที่นี่นะคะที่นี่มันจะมีบุฟเฟ่นานาชาติด้วยนะคะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆตึกโน้นค่ะ สีขาวๆที่เล็กส่องไปตึกโน้นนะคะคล้ายๆกับตึกลูก มาที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมเห็นไหมคะมันจะมีเรือนั่งข้างกลางๆจะเป็นโต๊ะอาหาร นะคะเนื่องจากว่าปีนี้นะคะตลอดทั้งเดือนฝนตกพายุเข้านะคะกิจกรรมนี้ก็ไม่เกิดขึ้น นะแต่ว่านะคะการสร้างตึกนะคะกลางแม่น้ำเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นโป๊ะค่ะมันขึ้นตามระดับน้ำไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะคะแต่ว่าสวนสาธารณะสองข้างแม่น้ำฮันเนี่ยต้องบูรณะใหม่เป็นการใหญ่เลยค่ะเสียหายมากทีเดียว ก็เข้ามาด้านในนะคะ คือลมแรงมากนะคะเล็กไม่สามารถจะ control ลมได้นะคะ ก็อาจจะมีเสียงแทรกเป็นเสียงลมค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ แต่ท้องฟ้าแจ่มมากสวยมากอะมองไปไกลๆก็จะเห็นนัมซานทาวเวอร์อยู่ด้านบนนี่ค่ะ สวยจริงๆ สวยยังไม่พอเราคิดถึงลูกทัวร์แล้วตอนนี้ นี่ค่ะ ข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะทำเป็นลูกแพรไหม นะคะเป็นรูปลูกแพรทางด้านทางซ้ายเล็กนี่ค่ะเป็นรูปดอกกุหลาบ ทางด้านขวานะคะก็คือเป็นลูกสาลี่ อ้าวไกด์สับสนเอง ทางด้านขวาเล็กน่ะนะคะเป็นลูกแอปเปิลข้างหน้านี้เป็นลูกสาลี่ค่ะ วิวทิวทัศน์สวยมากนะคะวันนี้ลมลมแรงค่ะลมแรง ข้างหน้านี้ก็มีเรือยอชต์ให้เช่านะคะแล้วก็สามารถวิ่งในแม่น้ำฮันนี่ค่ะ มีที่จำกัดนั่งทีก็ประมาณสี่สิบนาที สามารถที่จะเช่าได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กจะพาทุกท่านนะคะนั่งเรือยอชต์ชมแม่น้ำฮันค่ะ เป็นโอกาสดีมากเลยปกติมาแล้วอยากนั่งคนมันเยอะและอย่างแล้วก็มาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทำงานพาลูกทัวร์มา ครั้งนี้มาส่วนตัวจัดเต็มค่ะวันนี้ วันนี้ไม่มีลูกค้าค่ะเล็กซื้อตั๋วนะคะรู้สึกว่าจะได้นั่งคนเดียวค่ะทั้งลำ เนี่ย เดี๋ยวเราจะนั่งเรือเที่ยวชมไปด้วยกัน นี่คือเป็นราคาเช่าเรือนะคะ จะเป็นเรือแบบจัดแบบวันพิเศษ ขอสาวแต่งงานนะคะ หรือว่าวันครบขวบลูกนะคะก็ล่องเรือที่แม่น้ำฮันได้ นะคะแล้วก็เป็นเรือนี่เรือแบบ วี ไอ พี อันนี้ก็คือประมาณสี่สิบนาทีนะคะก็ราคาหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาทก็แล้วแต่เลือกเลย นะคะ แต่ทีนี้นะ ของเล็กก็นั่งอันนี้ นะนั่นก็คือราคานี้ สามหมื่นกว่าวอน สามหมื่นสี่หมื่นเนื่องจากว่าเราเป็นไกด์ด้วยนะคะก็เลยถูกลดครึ่งราคา ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีในการล่องเรือแต่ละครั้งค่ะ นี่คือสาวคนที่ขับเรือให้ค่ะ สวยมาก ตรงนี้ก็ที่นั่ง วี ไอ พี เหลือเกินไม่มีลูกค้านะคะ ไกด์เล็กนั่งอยู่คนเดียว เสียดายคนบางคนไม่มาได้แต่โทรศัพท์มาหาเราป้าใหญ่ไม่มาค่ะ ก็เรือกำลังจะออกนะคะ น้องคนสวยบอกว่าจับกล้องได้เลยสวยๆ อืม สวยมากคือเราจะผ่านสะพานหลายสะพานเหมือนกันนะคะจนไปถึงหน้ารัฐสภาเลย คือวันนี้ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมากๆทีเดียวค่ะ เราก็จะวิ่งไปไกลพอสมควรนะจนถึงหน้ารัฐสภารัฐสภายอยโดนะคะ คือวันนี้ลมแรงมากนะคะดูคลื่นกับน้ำเสีย เมื่อวานตอนเย็นๆก็ฝนตกนิดหน่อย นี่ก็คือ สองข้างแม่น้ำฮันน่ะ ข้ามสะพานนะคะในปัจจุบันนี้ก็ทำ ข้ามแล้วเรากำลังจะไป สู่ยออีโด เราข้ามสะพานครั้งที่สองนะคะ ระยะทางที่นั่งเรือมาไม่ไกลนะสะพานนี้มากนะนี่เป็นสะพานเก่าแก่นะอายุประมาณหกสิบปีขึ้นไปแล้ว ข่าวมานะคะ เราก็มากลับหัวเรือกันนะตรงหน้ายอย ระยะทางที่มานี่ก็ไกลพอสมควรนะ เมื่อกี้เราย้อนลมแบบไอ้นี่มากลมแรงมากนะคะ ขากลับนี้เราทวนกระแส อันนี้ก็เป็นสวนปัจจุบันนี้เขาจัดเป็นแกลเลอรี่นะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์บางอย่างนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะข้ามสะพานเก่าแก่ ค่ะ สวยมากนะคะ รับรองว่าคุ้มนะคะได้ชมวิว ทิวทัศน์สวยๆเมื่อกี้เรา ล่องเรือขึ้นมานี่เราทวนกระแสลมขึ้นมาค่ะแล้วก็ค่อนข้างแรงมากตอนนี้เราเป็นขากลับ ค่ะ มองไปไกลๆโน่นนะคะเห็นไหมคะตึกสูงๆ อันนั้นโซนสกายสูงที่สุดค่ะตอนนี้กลายเป็นตึกที่สูงที่สุดอันดับหนึ่งของเกาหลี เมื่อกี้ตึกสีทองที่เราวิ่งกลับมาเมื่อกี้นะคะเป็นสมัยก่อนมันสูงที่สุดในเกาหลีปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นอดีตแล้วนะ นี่ค่ะ เกาหลีนะคะก็จะมีเมืองสองเมืองนะคะมีแม่น้ำฮันกั้นกลาง นะคะที่เขาเรียกว่าฝั่งคังนำกับฝั่งเคียงบกฝั่งเคียงบกก็คือฝั่งพระราชวัง นะคะนั่นก็คือเป็นเมืองเก่าฝั่งคังนำคือย่านเมืองใหม่มีแม่น้ำฮันกั้นกลางและก็แม่น้ำฮันนี่ก็เปรียบได้กับสายเลือดของคนเกาหลีเลยเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงคนเกาหลีเหนือตั้งแต่เหนือจดใต้นี่ก็คือใช้แม่น้ำสายเดียวกันนี่แหละนะคะ ความยาวของแม่น้ำฮันเนี่ยวิ่งผ่านกรุงโซลลงไปสู่ทางใต้นะคะเก้าร้อยกว่ากิโลเมตร นะคะช่วงหน้าร้อนเขามีการเล่นเจ็ตสกีด้วยนะคะนู่นเรือลำนู้นก็เล่นเจ็ตสกีกัน ของเราวิ่งชมวิวแบบสวยๆ โอ้โหเมื่อกี้ทวนกระแสน้ำมาแล้วคลื่นมันแรงลมมันพัดแรงแล้วเราทวนกระแสโอ้โหแบบ เขาเรียกว่าใจค่ะ เขาเรียกว่ามัน สร้างความตื่นเต้นระทึกยิ่งกว่านั่ง ที Express ที่ F สวนสนุก Everland อีก มีน้องสาวคนขับเรือก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน รับรองโปรแกรม นี้ไม่ผิดหวัง อยู่กรุงโซลนะคะ ไม่มีขยะหรือผักตบชวาให้รกหูรกตาค่อนข้างสะอาดนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างสะอาดนะสะอาดมาก จริงๆแม่น้ำฮันตอนที่เล็กมาอยู่เกาหลีใหม่ๆเนี่ยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะแม่น้ำฮัน คือช่วงเดือนแปดเดือนเขาเรียกว่าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยเป็นช่วงทำการเกษตรค่อนข้างเยอะและทีนี้ระดับน้ำของแม่น้ำฮันเนี่ยมันลดลงมันก็จะเห็นทรายด้วยนะคะแต่ว่ารัฐบาลนะคะใช้วิธีการดูดทรายแล้วก็ดันทรายขนทรายออกเรื่อยๆทำให้แม่น้ำฮันนี่ลึกขึ้นนะแต่ว่าระดับของน้ำจากจากผิวน้ำลงข้างล่างเนี่ยก็ไม่เกินสามเมตรหรอกแต่ว่าแม่น้ำฮันน่ะมันลึกลงไป นะคะมันลึกลงไปเพราะฉะนั้นจะฝนตกแรงมากขนาดขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะก็คือน้ำมันก็จะลงสู่แม่น้ำฮันเนี่ยก็โอกาสที่เหตุการณ์ที่น้ำท่วมในประเทศเกาหลีเนี่ยนะคะจะขังอยู่เป็นวันสองวันเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะก็คือน้ำมันค่อนข้างแห้งเร็วเพราะว่าระดับน้ำของแม่น้ำ ฮันเนี่ยนะคะรัฐบาลดูดเลนแล้วก็ดูดทรายขึ้นเรื่อยๆระดับก็คือเรียกว่าน้ำมันลึกอะค่ะ นะคะก็คือคลองมันลึกกว่าที่อยู่อาศัยนะคะสังเกตง่ายๆเห็นไหมคะที่อยู่อาศัยก็จะสูง สูงมากทีเดียวค่ะ มาที่นี่นะคะความเด่นของตึกข้างหน้านี่สวยมากเขาทำเป็นตึกสามตึกนะแต่ว่าเขามีการเชื่อมตึกเห็นไหมคะตรงกลาง ออกแบบมาได้สวยมากทีเดียวค่ะ ตอนที่น้ำ ฝนนะคะเยอะๆแล้วน้ำเกือบจะล้นเขื่อนเนี่ย น้ำนะคะไปถึงคอเกือบคอสะพานแล้ว ตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วตอนนี้ลมแรงค่ะเป็นเป็นการเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะลมก็ค่อนข้างแรง ชมวิวเอาให้เต็มปอดเลยค่ะวันนี้ เวลาทำทัวร์อยู่กับลูกทัวร์มันไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายอะค่ะ ต้องมาเที่ยวเองแบบนี้คิดถึงไกด์คนบางคนน่ะ ก่อนเราจะขึ้นเรือนางโทรมาพอดีเลย เอาละ ขากลับเข้ามานะคะ ท้องฟ้าก็เป็นใจมากเลยสวยค่ะวันนี้ เที่ยวชมแม่น้ำฮันน่ะ นี่ก็ขากลับแล้วนู่นไกลๆก็คือเป็นตึกแล้ว น้องคนขับรถ ไม่ใช่ขับรถขับเรือ ขับเก่งด้วยเขารู้ทิศทางเวลาลมมา ว่าต้องเลี่ยงแล้วก็ขับแบบไหน มองไปไกลๆนะคะตรงข้ามเอ่อตรงสะพานพันโพนะคะด้านบนเนี่ย เป็นหมู่บ้านอันนั้นเป็นหมู่บ้านฮันนัมดงนะคะเขาเรียกฮันนัมดงหมดละค่ะ แต่ว่ามันฮันนัมดงมันก็จะมีซ้ายและขวามีสะพานอ่าถนนกั้นกลางนะ โอเคนะคะ แล้วเราก็พาเที่ยวนะคะแม่น้ำฮันแล้วก็สวนข้างแม่น้ำฮันนะคะตรงจุดนี้มีชื่อเสียงนะคะส่วนใหญ่คนเกาหลีรู้จัก นะคะจะเรียกว่าฮันกังคงวอนแต่ฮันกังคงวอนนี้มันกว้างมากเลยแต่พอพอบอกว่าพันโพนะคะสะพานพันโพนะคะก็คือทุกคนรู้จัก แล้วก็มีสวน นะคะเป็นกระจกทั้งหมดเลยพอตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปิดเลเซอร์อาจจะมี นักร้องนะคะแล้วก็เคป๊อปวงนั้นวงนี้นะคะยิงเป็นเลเซอร์มีโฆษณาหรือว่าขึ้นปีใหม่เนี่ยนะคะเขาก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือ นะก็คือคือจัดได้สวยอะตอนกลางคืนสวยมากนะคะมีการจัด wedding ด้วย นะคะมีร้านอาหารเป็นบุฟเฟ่ขนาดใหญ่เป็นบุฟเฟ่นานาชาติด้วยนะ แต่บุฟเฟ่นานาชาติราคาก็นานาชาตินะคะ แพงมาก ยิ่ง จอดให้เราไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ กระแสน้ำมันยิ่งพัดแรง แสงแดดส่องมาที่น้ำนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินกับการเที่ยวแม่น้ำฮันแม่น้ำฮันกับไกด์เล็กนะคะ โอ้โห คลื่นแรงมากค่ะตอนฝนตกนะคะน้ำแรงมือเรา เป็นไฮไลท์นะคะเอามือมานี่นี่ นะคะ น้ำ น้ำ โอเค นะคะ น้องก็หยุดแกล้งเราแล้ว โอเคนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมแม่น้ำฮันกับไกด์เล็กนะคะ ใช้ระยะเวลาก็พอสมควรในการเที่ยวนะคะ มองไปด้านบนนู้นนะก็เป็นหมู่บ้านฮันนัมดงนะคะ โอเค เดี๋ยวรถก็จะไปจอดเทียบท่านะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ วันหลังจะได้พาไปเที่ยวอีกว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน นะคะ สวัสดีค่ะ